สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พินกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พินกค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรุ่น ฮิตติดลมบนแล้วก็ยอดจองนานที่สุดนะคะณตอนนี้ก็คือเจ้า ADV 350 ค่ะ วันนี้มีให้ดูด้วยกัน 2 สี คือสีดำและก็สีเทาดำค่ะ ที่ให้ดู 2 สีนี้เนื่องจากว่า มันเป็นสีที่ใกล้กันนะคะ แล้วหลายท่านเนี่ยลังเลเนาะว่าจะตัดสินใจจะเลือกสีไหนดี สีดำสวยไหม สีเทาดำสวยไหมนะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปให้ดูกันค่ะ ในส่วนของเซลล์เองนะคะ เวลาที่แบบรถมาอยู่สีเดียว หรือว่าต้องส่งรูปให้ลูกค้าดู บอกเลยค่ะว่าก็มีสับสนเหมือนกันว่า เอ๊ะ ในรูปนี้มันสีเทาหรือว่าสีดำกันแน่นะคะหรือว่าแบบจอดเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะ ถึงจะเห็นความแตกต่าง ก็ถ้าจอดเทียบกันนะคะ จะเห็นว่าในส่วนของสีดำเนี่ยเขาจะดูดุนะคะ ดู dark กว่า ส่วนสีเทาเขาก็จะดูแบบโทนสว่างมากกว่านะคะ เป็นสีเทาสีเงิน สี silver นั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้รถ ที่ดูไม่ได้แบบดุดันมากมายนะคะ แต่ว่าแบบยังเน้นในเรื่องของการลุยอยู่ก็ เซลล์พินกแนะนำเป็นสีเทาค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบในหลาย ๆ มิตินะคะ จากด้านหน้านะคะ ด้านข้างตัวรถเนาะ นี่ อันนี้ก็คือ ADV 350 นะคะ สีดำกับสีเทานะคะ เวลาแสงกระทบมาก ๆ นะคะ จะเห็นความแตกต่างของเนื้อสีค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะนี่ สีเทาก็จะเป็นสีโทนสว่างนะคะ สีดำก็จะดู dark dark นะคะ ดูดุดันสำหรับสายเข้มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ ขอเริ่มจากตัว ADV 350 สีเทาดำก่อนละกันนะคะ ในเรื่องของสเปคแล้วก็ส่วนของออปชันนะคะ คลิปนี้นะคะจะไม่พูดถึงเนาะ เพราะว่ามีรีวิวให้ดูละ มีทั้งในส่วนของการเปรียบเทียบนะคะต่างๆ ให้ดู ในคลิปนี้ก็เลยให้ดูสีรถกันแบบยาวๆกันไปเลยนะคะ ก็ เริ่มจากสีเทาก่อน อีกสักครู่ก็จะให้ดูในส่วนของสีดำเนาะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจเอาว่าแบบชอบสีไหนมากกว่ากัน แต่ไม่ว่าจะชอบสีไหนนะคะ ยังไงเซลล์พินกก็บอกว่า ย้ำว่าอย่าลืมถ้าจะต้องจองนะคะ คิดถึงเซลล์พินกก่อนเป็นคนแรกเนาะ รับรองว่าคิวสั้นได้รถไวแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูรถกันแบบเต็มๆคันทั้ง2คันกันเลยค่ะ